ชุดหุ้มเบาะแบบโซฟานะครับกับ Toyota Veloz อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นหนังสีครีมล้วนนะครับ ก็จะดูสะอาดขาวๆคลีนๆนะครับ แบบนี้เลย ด้านในเป็นใยสังเคราะห์นั่งนิ่มอยู่แล้วแบบที่เราโฆษณากันทุกครั้งเลย หนังเป็น PVC สังเคราะห์เกรดพรีเมียมหนา1มิลนะครับ ดูแลง่ายครับ เห็นสีขาวแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือการทำความสะอาดใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ กับตัวถ้าเลอะเยอะใช้สบู่เด็กสบู่เหลวได้เลยนะครับทำความสะอาดง่าย ถ้าไม่รู้จักพวกสารฟอกนะครับ ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าสารฟอกบางทีเราไม่รู้จักมันมีความแรงมากมันอาจจะกัดตัวพื้นผิวเนี่ยด่างได้นะ อันนี้แจ้งก่อน นะแต่ดูแลง่ายครับ นะ ก็เดี๋ยวมาดูการปรับเบาะกันนะครับ เดี๋ยวช่างปรับเบาะให้ดูหน่อย ลักษณะการนั่งก็ประมาณนี้นะครับ ช่างสูงประมาณ170 173อ่ะโดยประมาณนะ ก็จะประมาณนี้หลังคายังเหลือๆนะครับ อันนี้ปรับมา ก็สบายๆแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน หลังเบาะหน้าจะมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็จะเสริมเหมือนกันเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวช่างปรับเบาะให้หน่อยครับ ฟังก์ชันเบาะนะครับ ในการปรับ ใช้ได้เหมือนเดิมแบบนี้เลย พับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูตรงกลางให้หน่อยครับ เอาลงให้หน่อย พับแบบนี้นะครับ ตรงกลาง ช่วยพับลงมาทั้งหมดหน่อยครับ เดี๋ยวไปดูแถวหลัง แน่นนิดนึงนะครับ พอดีของเก่า สำหรับข้างหลังนะครับ ช่างพับข้างหลังให้หน่อย ลักษณะเวลาพับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกัน สำหรับรุ่นเสริมเบาะนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้มันเสริมเยอะ เวลาเสริมเยอะเนี่ย มันจะเสริมตรงส่วนเนี้ยมาประมาณนิ้วหนึ่งโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพับ มันจะพับไม่สุด มันจะเป็นแบบเหมือนแซนด์วิชนิดนึง แต่ว่าก็ ไม่ได้ปูดขึ้นมาแบบพับไม่ได้นะครับ ถ้าดูสังเกตจากตรงนี้ได้ โดยปกติก็คือเขาจะเป็นพับเรียบ ก็จะปูดขึ้นมานิดนึง ท่านใดที่นั่งหลังบ่อยสั่งได้นะครับ แต่ถ้านั่งไม่บ่อยข้างหลังสามารถออเดอร์เป็นงานหุ้มเรียบได้นะครับ พอหุ้มเรียบก็จะพับได้เหมือนเดิม 100% เลย สีหนังเลือกได้นะครับ ตอนนี้แบบโซฟาเรามีให้หนังสีหนังให้เลือกกว่า 8 สีนะครับ ไม่รวมว่าทำเป็นสีเดียวหรือทูโทนนะครับ ตามชอบได้เลย สนใจทักไลน์อัลติเมทได้หรือจะโทรมาสอบถามได้นะครับ ยินดีให้บริการ งานเสริมเบาะถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะลองทดสอบก่อนนะครับ ที่หน้าร้านเรามีตัวอย่างนะครับ อยากให้มาลองนั่งนะ ถ้าไม่ไกล มีทั้งเป็นแบบโซฟาหรือจะเป็น Royal X ที่เป็นแบบ เสริมฟองน้ำตรงกลางที่นั่งเพื่อเพิ่มความกว้างเบาะนะครับ อันนั้นก็ได้ หรือถ้าเป็นงานหุ้มเรียบก็ ง่ายๆ เหมือนเบาะเดิมทุกอย่างเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้รบกวนแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ